เอาแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลามาลงต้นเกมสักทีหนึ่งนะ อันนี้บอกเลยครับว่าไม่ได้ลงนานเลยว่ะที่จะมาใส่ชุดกระดูกแล้วก็ปืนฟาร์มาสพวกนี้ไปไล่ฟาร์มนะ นี่ ไปเลย ตอนนี้ก็วิ่งกัน สี่ห้า คนนะ เพราะว่าคนในเซิร์ฟนี้มันก็เยอะไง เราก็ได้บวกแน่นอนครับวันนี้ เมื่อกี้น้องเขาบอกว่าที่ถ้ำเนี่ยมันมีคนนะ เฮ้ย จะเข้าไปเลยเหรอ ไม่รู้ว่ากี่คนนะตอนนี้เนี่ยเฮ้ย อ่า มันอยู่นี่แล้วเนี่ย ไปสิ
Wait for me.
มันยิงอะไรของมันวะน่ะมาผมว่ามันก็น่าจะรู้แหละนะ ว่ามีคนมาแล้วก็ไปหามันดีกว่า ตอนนี้ไม่รู้ว่ามีปืนเปล่านะ เดี๋ยวเอาตัวข้างหน้าดีกว่านะ มันก็ยิงกันอยู่เฮ้ร่วงไปสอง ตัวนี้น่าจะตัวเปล่า
Nice.
เฮ้แค่นี้เหรอมีคนย่องว่า เฮ้ย มาส่องดูเราอยู่แอปเนี่ย ไป เฮ้ย โอ้ โอ้ย โอ้โห วิ่งมาตอนไหนกัน ให้เพื่อนบวกแล้วเกือบตายเลยเนี่ย เหลือสิบหกเลย มันวิ่งโคตรไวอ่ะ ผมนึกว่า มันแอบอยู่หลังต้นไม้นะ วิ่งมาชาร์จเฉย แล้วก็ตัวนี้มันก็แอบอยู่ก่อนหน้านี้ ดีที่ไม่ตาย
Follow me.
ไปไปกันต่อนะ บอกแล้วว่า คนก็เยอะดี
Wait for me.
มาอีกแล้ว <laughs> จังหวะนี้เป็นใครก็ตายครับ มาสองมาวิ่งเข้าใส่ใจกล้าจริงๆ ฮ่ามันมาด้วย นึกว่าจะวิ่งไปแล้วเนี่ย ลงข่าวมาละ
Follow me.
เราก็อ้อมไปเลย น่าจะเป็นพวกเดิมเลยนะ มีชื่อมาเนี่ย พวกนี้มันสู้จริงๆ ไม่ยอมถอยวะ ดูดิ ตัวเดิมเลยเนี่ย นี่เปิดวะเนี่ย โอ้ ลูกซอง เฮ้ย เหมือนเห็นเงา น่าจะมีตัวบินแน่นอนนะครับ ถอยก่อน นี่ ตายไป ถ้ามันอยู่สูงเกินก็ ยังมองไม่เห็นนะ ถ้ามันอยู่บนหัวเราแบบนี้ ร่วงไปซะ คนเบา บนเขามีไม่ลงมาอีกแล้วเนี่ย หลายคนยังวะ วิ่งมาสองเลย โอ้ damage ไม่ขึ้น โดนไปสองนัด ฉีดยาก่อนแล้วหมดวิ่งมาสองตัวเลยเนี่ย เอาเว้ย ตัวนี้ไม่มีปืน ตัวนี้น่าจะมีแล้วเนี่ย มันก็วิ่งดันเข้ามาเลยนะ ไม่ตายวะโคตรถึกเลย มีลงมาอีกแล้วโอ้ยทำไมเยอะจังวะ ฉีดยาก่อนละกันเกือบตาย มีปืนไหมในตัวนี้เนี่ย แต่ก็ ไม่น่าจะเป็นไรครับเพื่อนเราก็มาแล้ว โอ้โหเกือบแตก มาสิบวกในจังหวะนี้ เอ้าไม่มีปืนเหรอ ตายไป นี่อีกตัว เยอะจริงๆไม่รู้เป็นพวกเดียวกันเปล่านะ เฮ้ย เยอะจังวะ คนเบา นี่มันเก็บของศพนี้ดีกว่า มากลับบ้านกันก่อนนะครับได้ปืนอย่างเยอะเลยเนี่ย ตอนนี้ก็เห็นคนวิ่งหนึ่งตัวนะ เมื่อกี้มันก็มีคนยิงฮอแถวนี้แหละครับแล้วก็ มันได้ไปเลยนะ ไม่รู้ว่าเป็นพวกนี้หรือเปล่านี่เราก็ลองตามดู นี่ มาวิ่งคนเดียวเลยเนี่ยเพื่อนก็อยู่บ้านกันหมดนะ ไม่รู้ว่าจะรอดเปล่านะทุกคน แล้วก็มีชุบอยู่ โอ้มันเริ่มไปไกลแล้วจะทันไหมเนี่ย เราก็ตามไป โอ้ โอ้โห บนเกาะอย่างเยอะเฮ้ย อุ้ย โอ้โหเกือบตาย เยอะยังวะหลายตัวแล้วบนเกาะเนี่ย น่าจะเป็นพวกนี้แหละครับที่ยิงแอร์ ฉีดยาแป๊บหนึ่งไม่ใช่ยิงแอร์ดิยิงฮอ กลเบา ปืนกึ่งด้วยน้ำมันเนี่ยโคตรเจ็บเลย มันก็น่าจะว่ายน้ำข้ามมาเลยนะไป เฮ้ย ว่ายจังวะ เฮ้ยปั๊มยาแป๊บเดียว นี่ในน้ำ ร่วงไปซะ โอ้ เราก็เสียชุบไปแล้วหนึ่งเนี่ย เสียไปแล้วชุบหนึ่ง เมื่อกี้ผมไปโฟกัสตัวที่อยู่ในน้ำว่ะมันว่ายโคตรไวเลย แต่ก็ ยังรอดอยู่ เฮ้ย นี่มีมาอีกแล้วเนี่ย ผมว่ารีบเก็บของแล้วก็ไปดีกว่านะโอ้ อุ้ย ปืนอย่างเยอะเลยครับ มาสิ นี่มายิงกันด้วยระยะนี้เลย มันมีหินบังอ่ะ ยิงโคตรยาก อีกนัดหนึ่งครับ จะตายแล้ว ร่วงไปซะ จะเก็บของได้ปะเนี่ยมันมีของอยู่ในน้ำ มาไม่น่ามีปืนตัวนี้ ไปลงน้ำกัน โอเค มาลองลงในน้ำดูนะ เฮ้ย ว่ายมาอีกแล้ว นี่เพื่อนเรามาแล้ว โล่งใจไปหน่อย โคตรอันตรายวิ่งคนเดียวแบบนี้เนี่ย นี่ยังมีปืนเหลือ โอเคขึ้นดีกว่าเดี๋ยวตาย โอ้โห ปืนอย่างเยอะ ได้มาครึ่งตัวเลยเนี่ย โคตรเอา มีตัวจะข้ามน้ำมาอีกแล้วเนี่ย ยิงไว้ก่อนเลย นี่ หลังเข้า มีแอบส่องดูนะ มันจะวิ่งมาเก็บหลังเราแน่นอนว่ะ นี่ ได้ปืนมาอีกแล้วเนี่ย โคตรเอา น่าจะเก็บไปหมดเลยนะแถวนี้ หลายศพอยู่เมื่อกี้เนี่ย บ้านพวกมันอยู่ตรงนี้เหรอ นี่ สองตัวครับฝั่งนี้ เฮ้ย ไม่ตายวะ นี่มีการ์ดม่วงซะด้วย
Follow me.
มาเดี๋ยวเราก็ เปิดห้องการ์ดกันต่อนะ มีปืนก็มีเยอะแล้วเดี๋ยวเราก็ หาของดีๆต่อ รอบนี้ผมก็ใช้ เอ็ม โฟร์ แล้วทุกคน เราก็จะได้บวกเต็มที่หน่อย ไปหาห้องม่วงกันต่อนะ เราก็ได้การ์ดมาละ ยาวๆนะวันนี้ฟาร์ม ตอนนี้ไม่รู้ว่าในเซิร์ฟนี่มีแบบปืนหนักอย่างนะ แต่พวกเราก็น่าจะฟาร์มไวอยู่นะทุกคนมี เอ็ม โฟร์ แล้วก็ชุดเหล็กเต็ม นี่ได้ไดมาด้วยโอ้ยกำลังเช็คชื่อแล้วเนี่ย โดนรูดหลังแล้ว มีอีกไหมเนี่ย นี่ มีเพื่อนอีก โอเค จะดูว่าชื่อมีคนในเมืองแล้วเมื่อกี้เนี่ย เปิดปั๊บนี่เพื่อนโดนรูดเลย มีชุดเหล็กด้วย โอ้ย โอ้โห มีตั้งเตียงซะด้วย เอาว่า นี่ที่ผมจับปืนนะเมื่อกี้เนี่ย
Follow me.
โอเค ของก็ใช้ได้อยู่ โอเค ตอนนี้ก็เดินไปเรื่อยแล้วของก็จะเต็มตัวแล้ว เราก็ไปกันต่อหาห้องม่วงยังไม่เจอเลยเนี่ย มาไปดู airport นะครับ อีกคนวะเนี่ย เมื่อกี้เห็นชุดเขียวนะโห นี่ โอ้ย อะไรวะ ยังมีตัวอีกว่ะ ปืนกึ่ง อะไรกันนี่ เฮ้ร่วงไป กี่ตัวนี่พวกมันอะ แอบโคตรเนียน มาไม่ต่อ นี่ผมว่าเราก็ ไปย่อยของสักหน่อยก็ยังดีนะเต็มตัวเลยเนี่ย สามคนล่ะ ไอ้สามคนนะ อันนี้ก็มีแร่เก็บมาเลย ไปต่อแล้วกันครับทุกคน ห้องอะไรเนี่ย นี่ห้องฟ้า เอ๊ะเราก็ย่อยของไปเลย คาร์ดฟ้าแล้วก็ ของพวกนี้ก็ย่อยไปที่บ้านก็น่าจะมีเยอะเลยนะ ย่อยไปก่อน โอเคก็ตามนี้แหละวันนี้เราก็ มาฟาร์มเซิร์ฟใหม่นะ นานๆทีครับจะได้มาวิ่งแบบเล่นนานๆแบบนี้นะ โอเคก็เอาเป็นว่าวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันครับไว้เราก็ค่อยมาลงกันใหม่ โอเคบ๊ายบายครับทุกคนไปก่อนละ